สวัสดีครับทุกคนอยู่ที่ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กอีกแล้วไม่ได้สวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
เอ่อวันนี้เป็นวันเสาร์ไม่ได้ขายอยู่ที่เดิมนะฮะทุกคนถนนถนนคนเดินนะฮะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอเมืองนะฮะอย่าไปอำเภออื่นนะ
ค่ะ
สังเกตดีๆนะฮะทุกคนสะพานปลานะครับสะพานสรานวิถีนะฮะสีแดงสีขาว
ค่ะ
อ่าจุดสังเกตง่ายๆ เดี๋ยวถ้าใครเข้าไม่ถูกเนาะจากถนนใหญ่เข้ามาประมาณหนึ่งกิโลวิ่งตรงยาวเข้ามาเลยเจอทะเลแล้วเลี้ยวขวานะฮะ อ่าไม่ต้องเลี้ยวไหนทั้งนั้น
อือหือ มาได้ภาพเด็ดอีกแล้ว
อืมกำลังจะลงจานเลย
ค่ะ
อันนี้คือเมนูอะไรอ่ะแม่
อ่าคุณลูกค้าสั่งแซลมอนไข่แดงลูก
อ่าฮะ ตอนนี้หน้าร้านไม่มีลูกค้าแม่ก็มีเวลาจัดจานให้
แต่ว่าบินมาเยอะมากวันเสาร์เนี่ยไม่ค่อยได้ว่ามีเวลาง่าย
อืม อ๋ออันนี้
นะไป
อันนี้ก็คือจะเป็นบินที่รออยู่ใช่ไหมฮะแม่
จ๋า นี่แหละลูกโทรมาสั่งนั่นแหละนะ
อืม
เอาน้อยหนาดูนะ
อืม
ลูกจ๋าเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
แซลมอนไข่แดงนี่ร้อยสี่สิบใช่ไหมฮะแม่
ใช่ลูก
อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะทุกคน
เนี่ยลูกขอวิธี
เดี๋ยวแซลมอนอย่างเดียวก็หนึ่งร้อยบาท หรือที่คนจะสั่งกันบ่อยๆก็จะเป็นแซลมอนไข่ปูนะฮะสองร้อยบาทเนาะจับคู่กันสองอย่างนะฮะ
ไปลูก จ้ะ
ถ้าเป็นไข่ปูอย่างเดียวก็ร้อยบาท หนึ่งร้อย แต่ถ้านิยมกันจริงๆก็จะเป็นรวมสดรวมสุกเนอะแม่เนาะ ก็อ่าจะเป็นเซตละหนึ่งร้อยบาทนะฮะหรือจะเป็นคู่เลยก็ได้ทูโทน สองร้อยบาท อืมพูดถึงก็มาเลยนะฮะรวมสดนี่นะฮะก็คือรวมสดนะฮะทุกคน เป็นกุ้งสดหอยแครงหอยนางรมและเดี๋ยวมีปูม้าด้วย เมื่อกี้ประเดิมบินที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะทุกคน รายละเอียดในคลิปอยู่อยู่ในคลิปพี่ซันเลย วันนี้จัดร้านเป็นระเบียบเรียบร้อยนะแม่ นี่
จ้ะ
อ่าตั้งแต่มีโต๊ะตัวนี้มาเนาะ
ยิ่งจัดยิ่ง ค่ะ
มองทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบ คือมันเข้ามือไปหมด
แต่ขอประกาศเรื่องนะคะพี่ปุ๊กไม่ต้องพูดนะแม่ไม่ต้องมีความคิดเห็น
อ่าครับแม่ อ่าฮะ
แม่แม่ขอพูด
โอเค
ขอระบายหน่อยในเรื่องเรื่องล้นอก
อ๋ออ่าฮะ ครับแม่
อ่าคุณ กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่มาทานร้านเจเล็กนะคะ คุณคุณอย่าว่าเจเล็กไม่ดีนะคะ
ครับ
คุณมาทานคุณไม่ต้องเอาเสื่อเจเล็กไปก็ได้นะคะเสื่อหายไปสองผืนนะคะ
อ๋อ
เรารู้ด้วยเป็นใครเราจำได้ด้วย
อืม
อย่าทำนะคะ ขอขอร้อง
<laughs>
คุณมาทานหนึ่งร้อยหกสิบแล้วคุณเอาเอาเสื่อร้อยกว่าบาทของเจ๊เล็กไป
<laughs>
จะได้โกรธคุณนะคะ
อ๋อ
อย่าว่าเจ๊เล็กโกรธคนไม่เป็น
ถ้าเอามาคืนนี่ยังหายโกรธไหมแม่
ไม่ไม่มองทรงแล้วเก็บทรงไม่อยู่แล้วลูกนะ
<laughs>
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่รู้นะ
เออ
โดนไปสองสามที
มอง <laughs>
โทษทีไม่รู้เรื่องเลยนะ
จะไม่รู้เรื่องแน่นะฮะ
แล้วทำไมถึงทำแบบนั้นนะ
เออ
มันมัน มันอยากจะระบายเหลือเกิน
<laughs> เจ็บใจ <chuckles>
นั่นมันมันมันใช่เรื่องเหรอ
อา ครับ
ใช่ไหมคะ
อา
ใช่นะพี่พวกเนาะ
<laughs>
น่ารักมากพี่พวกเนี่ยฟัง
เออ
ไหนหนาสิ สองร้อย ห้าร้อยสี่สิบลูก
ดูจากลักษณะแล้วโกรธจริงจังนะครับทุกคน <laughs> ไม่ใช่โกรธเล่น
อ่าไม่ค่อยอยากพูดแต่ว่า
ๆอา
โกรธอยู่
อา
โกรธอยู่
ครับ รู้ตัวแล้วด้วย ใช่ไหมแม่
รู้รู้เรารู้ว่าคุณเป็นใครด้วยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเจอคุณเราก็จะทวงเสือ
<laughs>
ไม่เปิดเลย
<laughs>
นี่ คนเราอ่ะ
ครับแม่
รู้ไหมคะเจ๊เล็กให้โอกาสมาตั้งเท่าไหร่
อืม
อ่า เรื่องนี้นะคะ
อะฮะ
เรื่องนี้ปาเข้าไปสองสามอาทิตย์แล้วที่เจ๊เล็กอดทนเก็บไว้ในใจแล้วรอวันแล้ววันเล่าก็ยังไม่เอาเสื่อมาคืน
อ๋อ อ๋อ นี่คือให้โอกาสแล้วใช่ไหมครับแม่ แต่ก็ยังไม่เอามาคืน
ใช่เป็นคนประจวบเรานี่แหละ
อ๋อ อะฮะ
แล้วพาคนต่างจังหวัดมาทานร้านเรา
อืม
นะ ทำไมถึงทำกับฉันได้ นะ
<laughs> รอแล้วรออีกเนาะ รอมา สอง อาทิตย์ ก็ยังไม่เอามาคืน
กว่ากว่า
สอง กว่าด้วย
ได้ค่ะ ชื่อยังรู้เลยค่ะ
โอ้โฮ รู้ชื่อด้วยนะครับ
นะ รู้ชื่อรู้ตัวแต่ว่าไม่รู้บ้าน
อา เรื่องนี้ฟลุ๊คเพิ่งรู้นะครับทุกคน
ไม่บอกไม่ได้เล่าให้ฟังแต่ว่า
อา
อ่าไม่ยุ่งจัดก็ขอหาเรื่องคุยกันสักหน่อยนะ
<laughs>
ว่ามัน what's up
อา มันเจ็บจี๊ดนะแม่ <chuckles>
มันมันน่าเบื่อมันไม่ได้หายมานานแล้วค่ะคุณ
อ๋อ
สมัยยุคคุณดัมมี่มาถ่ายอ่ะ
ครับแม่
เชื่อไหม
อ่ะฮะ
แม่ประชดชีวิตด้วยการไม่เอาเสื่อมาเลยจริง
ครับ <laughs>
แม่ประชด
ไม่เอามาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ แม่ประชดเอาจริงๆด้วยแม่ไม่เอามาด้วย
อ่า
เรารู้งานบริการมันก็ต้องมีหายอ่ะ ไปอยากหา
ใช่ฮะ
เอาไปเลย
อืม
เขาก็บริการของเขาดีเด่แล้ว
แล้วตอนนี้เสื้อผืนหนึ่งไม่ใช่สี่สิบห้าสิบนะเปิดเสื้อผืนหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทเหมือนกัน
เป็นรอยอะไรเอาอะไรน่ะ เอาทำอะไรลูกทอนเหรอ โห
อ่าน้ำยำพริกเผา บวกกับนางรม
เป็นเหล่าอะลูก
เป็นเหลาเหรอแม่อ๋อ
โอ้แบบนี้แม่เครียดเลยแหละพอเหล่าแล้วก็แหลม
<laughs> ได้เหลาแล้วนะ
พอเหล่าพอได้ส่งเสิร์ฟไปสักพักเลี่ยมเลย นะ
<laughs> อย่าให้เหลาอย่าให้เหลาเดี๋ยวมันจะแหลมนะฮะ
<laughs>
<laughs> หลังจากนี้อีกห้านาทีก็คือเลี่ยมใช่ไหมแม่
ใช่อ่ะนะ
<laughs> อืมเสร็จแล้วนางรมพริกเผานะฮะบอกเลยถ้าเจอหอมหอมเจียวอีกก็สุดยอด
ใช่ อันนี้ครบแล้วนะน้อยหนาสี่จานนะ แม่ลุยต่อพี่ฟุก
อืมครับแม่ อืมทำความสะอาดครก
อันนี้เดี๋ยวให้คุณลูกค้าหน่อยพี่ฟุก
อืม อืมวันนี้ลงหมึกไข่ด้วยแม่วันนี้ลงกี่โลคะแม่เพิ่งเห็น
สองตัว
อืมอันนี้คือสองตัวนะฮะอ่าเท่าที่เห็นนี่คือสองตัวเลย
เย่
แหม
<laughs>
นับปะเนานะฮะ <laughs>
นับกี่ครั้งก็สองตัว
อ่า
<laughs> น้อยหน้าให้คุณลูกค้าแล้ว มาฝาก
นับสามไม่ถูกนะฮะนับหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองอย่างเดียว
หน้าแถบ ดูตังค์เลย ไปลุย
<laughs> ต่อที่เมนูต่อไป
พี่ฟุกชุดใหญ่นะคะ
อืม มาดูกันว่าเมนูอะไรนะฮะ เป็นเมนูลูกค้ารีเฟซ request มาหรือเชียร์ฮะแม่
อ่าลูกค้าประจำอะค่ะ
อืม อือหือ
แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มาของพี่ปายลุยแล้ว เพราะว่าจะเกรงใจพี่ปายคอยจำได้ไหมคราวนั้นพี่ปายคอยแล้วคอยอีกนะ คอยแล้วคอยเล่านะ
<laughs> คอยแล้วท้อไหมแม่ไม่ท้อใช่ไหมฮะ
แม่คุณลูกค้ารักเรามากรู้ว่าเรายุ่งเราก็หาจังหวะทำมาแหละ
แสดง อ่า อืม
แต่ว่ามัน
พยายามเราพยายามทำให้เร็วที่สุดใช่ไหมฮะแม่
ใช่ค่ะ
ทำให้เร็วที่สุดแล้วต้องห้ามชุ่ยนะฮะทุกคน อันนี้คือถ้าชุ่ยแล้วคือมันผิดพลาดนะครับ
นานี้นาว่าแคะไปเลยนะ
อืม
นะ เอาน้อยนา เอาซ้อน
อ่า โอ้โห
ลูกค้าเรานะคะทานเราจะรู้ราคาของเราอะ
อืม
request มา สั่งเองบอกราคาเองเอาดิ <laughs> ลูกค้าเราเจ๋งแค่ไหนแน่แค่ไหน
<laughs> สั่งเองบอกสั่งเองกำกับราคาเองนะฮะนักเลงพอเลยลูกค้า แสดงว่าทานกันมานานแล้ว
ลูกก็รู้ว่าใครคุณปาย คุณปายที่
คุณปลายคุณปลาย
เคยเอาขนมมาฝากลูกที่ว่าลืมเอากลับบ้าน
อ๋อ อ่าอ่าจำได้จำได้
นั่นแหละ หอยแครง
คราวก่อนมีของฝากมาให้แล้วพวกลืมมากลับ
ค่ะไปอยู่บ้านแม่ แล้วแล้วของพวกนี้พอไม่ได้ใส่สารกันบูดอ่ะ
<laughs> ครับ
ข้ามวันมันก็จะเสีย
อืม เสียดายมาก
ค่ะ กุ้งสดไข่
อืม วันนี้เรายังไม่ได้อัปเดตวัตถุดิบกันเลยนะฮะทุกคน อืมก้ามปูไข่เรียวเซียวนะโอ้แล้วไข่ วันนี้ไข่ไซส์ L ไข่ใหญ่ หอยแครงนะครับหอยนางรมกุ้งสุกแซลมอน
กินอะไรไหม
กุ้งสด ไข่แดง
จะกิน
หลังร้านแม่ก็จะมีแมงดาอยู่แล้วก็มีปูม้าสดนะฮะ
อ่า จะกินอะไรมาหาหนูนะ จ้ะ พี่แช่จะกินอะไรมาหาหนูนะคะ
ช่วงนี้ตั้งแต่หมดพายุนี่แม่เอาปูม้ามาเยอะมาก
จ้ะ แต่มันยังขาดราคาก็ขึ้นรู้ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะลูก จริงๆราคาขึ้น
อืมอ๋อตอนนี้ปูม้าราคาขึ้นใช่ไหมฮะแม่
ขึ้นกว่าอีกกิโลละห้าสิบบาท
โอ้โห
รู้ไหมคะคนนี้มาส่งเจ๊เล็กโทรมาหา
ครับแม่
เจ๊เจ๊เอาปูไหมครับรู้อยู่แล้วว่าเอา
อ่า
แล้วพอบอกราคามา
อ๋อ
อ่ะอ่าถามบอกราคานี้เอาไหมครับเอาสิไม่เอาไปเอาไหนล่ะนะ
อืม <laughs> ใช่ ถ้าไม่เอาก็คือต้องเอาไม่มีไม่งั้นไม่มีเนาะ
ใช่ ไม่เป็นไรขึ้นไปเลย เดี๋ยวพอปูล้นๆ จะเล็กปูไหมครับ
<laughs>
อ๋อไม่เอาค่ะมีแล้วค่ะ <laughs> หยอกเล่นนะคะเจ้าประจำเจ๊เล็กเอง
อ่า อันนี้คือในลังนะ ในลังที่ทุกคนเห็นเนี่ยใช่ไหมครับแม่คือลังนี้เลยที่แม่รับประจำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
อ่า
พอดีตู้มันเต็มเลยเอาไปใส่ลัง
อืมเอาใส่ลังแล้วแม่ก็มีน้ำแข็งอยู่ข้างล่างนะฮะ
มีน้ำของน้ำแข็ง
เพราะของสดพวกนี้มันต้องดูแลด้วยความเย็นนะฮะ ว้าว
ผมไม่เปิดด้วย
ไม่หนึ่งครับพี่ พี่อ้อยสวัสดีครับ พี่อ้อย Chicken Station ผู้บริการเรื่องที่นั่งของที่ร้านนะฮะ
ค่ะ
ใครมาทานร้านเจ๊เล็กก็มานั่งได้เลย ร้าน Chicken Station นะนี่ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์สังเกตดีๆ รถสีแดงสีขาว
จ้ะ
ไปบอกพี่อ้อยได้เลย พี่อ้อยจะจัดแจงให้เรียบร้อยนะฮะ มีโต๊ะมีเก้าอี้
วันนั้น อ่าอันนี้ Chicken Station
ครับแม่
วันนั้นเจ๊เล็กไม่ได้ขายแล้วค่ะคุณลูกค้าก็มาทักทายถามว่า
อ่า
อ่ามีที่นั่งตรงไหน
อ่า
เจ๊เล็กก็นั่ง drink อยู่เจ๊เล็กก็เลยตอบไปแบบมึนๆว่า
ครับ
ไม่ใช่ Chicken Station นะ Chicken Station ลูกค้างงเลย
<laughs> ลูกค้าคงว่าอะไรวะ
<laughs> ไอ้น้อยหนา
มันคืออะไรวะ
น้อยหนางงเลยอะไรวะแม่พูดอะไรวะ
<laughs> นึกภาพออกเลยนะน้อยหนาหันฟับแล้วมองหน้าแม่นะฮะ
ฮะ เมื่อวานยังขำคุณโจอยู่เลยคุณสุนิจโจมา
อ่าเมื่อวาน
หนูดูก่อนนะลูก
เมื่อวานนะโจมาเป็นเด็กเสิร์ฟให้ที่ร้านนะฮะ
ค่ะแล้วคุยกันเรื่องไอ้เนี่ยลูก
ครับแม่
คุยกันเรื่อง ยายเป้ากับเด้าหม้อ แล้วรู้ป่ะทำไม
อ่ะ อ่ะฮะ
อ่า แม่บอกว่ามีร้านใหม่เปิดแล้ว
อืม
ชื่อยายป้อพอแม่พูดยายป้อ คุณส่งให้
พี่โจต่อเลยใช่ไหมแม่
อ่า พี่โป๊กพี่โป๊กทันแน่นะยายเป้ากับเด้าหม้อ
อ่า
พอมีร้านใหม่ชื่อมาชื่อยายป้อ ยายป้ออะไร
ไม่เอาไม่ต่อฮะ
ยายป้อกับเด้าหม้อเว้ย
<laughs>
น้องโป๊กอย่าแอปแล้ว
ทุกคนเทาๆครับแม่
ยายเป้าอะไร
<laughs>
มันมันอยู่กับยายเป้าตอนนี้ยายเป้าพักผ่อนแล้วลูกไม่ได้ขายแล้ว
อ่า
หนูดูตามสบายเลยนะคะลูกนะ อานาเสร็จแล้วลูก อ่าหนูทานที่ไหนลูกน้องเมย์ ถ้าลูกทานแถวนี้ลูกนั่งร้านคุณอ้อยเนี่ยลูกรถคันขาวเนี่ยลูกค้าเจ๊เล็กทั้งนั้นเลย
อืม มานั่งได้เลยนะทุกคน
เอาไหมคะนั่งนั่นนะ
อันนี้ฟุกพูดจริงนะ พี่อ้อยจะมีบริการที่นั่งอะไรให้เรียบร้อยเลย
สั่งอะไรจ้า เดี๋ยวเจ๊เล็กจบรถนี้แล้วต่อให้หนูเลยนะ
พี่อ้อยเองก็จะมีพี่อ้อยจะขายเครื่องดื่มหลายอย่างนะฮะทุกคน อืม แล้วก็พี่อ้อยก็จะมีอาหารสไตล์อเมริกันนะฮะทุกคน
โกเดมาคม
พี่บอกเขา
อือ
เดมาคม
ได้เลย
หือ
เดมาคม
เดี๋ยวเขาจัดโต๊ะให้
โฟกัสที่พริก
มาเร็ว
บอกเขาได้เลยค่ะเดี๋ยวเขาจัดโต๊ะให้
พี่โฟก โซเดมาคม
ตามที่ช้อน
เดมาคม
อืม
เอาพริกแบบนี้ไหมลูก
<laughs>
ของพี่เขาใช้เล่นเผ็ดระดับสามเห็นหรือยัง
โอ้โห
รู้รู้
อื้อหือ
โอ้ my god
น้ำลายแตก
เนี่ย
แล้วบอกเลยถ้าใส่ปลาร้าถ้าใส่ปลาร้าไปอีกสักสองกระบวยนะแม่
แต่อันนี้บอใส่บอใส่ โห
อื้อหือ
เนี่ยนะคะ
อืม
อันเนี้ยคุณปายไม่ได้มา
อ๋อ
อ่าเพื่อนคุณปายมาแต่เดี๋ยวมีมาทานด้วยนะ
อ่า
ค่ะ
คุณปายนะฮะ กลับไปอย่าลืมลวกเส้นเพิ่มด้วยนะฮะ ลวกเส้นมาม่า โอเคมาก <laughs>
นางฟุก
ลวกเส้นมาม่าได้เอาทะเลราดเลยนะฮะ สุดยอดบอกเลย
อันนี้ห้าร้อย
อืม
นะ
อันนี้คือเซตที่คู่กับน้ำยำเมื่อกี้นะทุกคน
ใช่ใช่
ห้าร้อยใช่ไหมฮะแม่
yes
อ่าห้าร้อยบาท นี่ มีแซลมอน แล้วก็หอยแครงกุ้งสด นางรม แล้วก็ปูม้ามาอีกหนึ่ง สอง สามตัว
อ่าวประจวบค่ะ อำเภอเมืองเลยนะคะ
อืม นี่ สีดูสี
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันว่าจะใส่แค่ไหนนะฮะทุกคน
ใช่ค่ะพี่ ไม่เกินบ่ายสองพร้อมขายค่ะ แล้วก็สักถึงประมาณสองทุ่มค่ะ เพราะว่าถ้าลูกค้าจะมายังไงโทรมาสั่งไว้ก่อนได้นะคะ
อือหือ ทุกคนเนาะ ดูความใสดิ
ใช่ค่ะ
สดมากอะ่ะ
ยิ่งช่วงเทศกาลจะคิวเยอะเลยค่ะ
ใครเป็นตะคริวลูก
ค่ะ สวัสดีค่
ดูน้อยหนารับออเดอร์น้อยหนาบอกลูกค้าว่ารับสายอะนะ
ครับ
บอกว่าถ้าช่วงเทศกาลจะเป็นตะคริวกันเยอะ
<laughs> ติดคิวอ่ะแม่ติดคิวไม่ใช่ตะคริว
ตั้งแต่ยำมา อ๋อ แม่ก็ตั้งแต่ยำมาไม่เคยเป็นตะคริวนะ
<laughs>
แค่นิ้วล็อกเฉยๆ
อ่า ตัดปูเสร็จขอนิ้วล็อกหนึ่งทีแม่
ไม่ต้องเสร็จนะ
<laughs>
เพราะว่าสักพักก็จะล็อกไม่ได้แล้ว ถ้าล็อกก็โดนลูกค้าตีเละ
มาเดี๋ยวทีนี้เตรียมนะฮะกล้ามขาล็อกแน่เตรียมวิ่งนะฮะแม่
อือ
หืมคนนี่ดูความใสดิ ใสจริง
นะ
สดมากอ่ะ
มา อ่ะเอากล่องมาแล้ว อันนี้ต้องให้นะเซอร์เดมาคง
อืม
เอากล่องมาแล้ว เอากล่องมาแล้วกล่องมาเร็วกล่องมาเร็วนะ
ส่งกลับไปพร้อมน้ำแข็งและกล่องนะฮะ
เอากล่องมาเร็ว เอากล่องมาเร็ว กล่องมาแล้วกล่องมาเร็วกล่องมาเร็ว
<laughs> มีคนมองค้อนอยู่นะแม่
เซอร์เดมาคง เปิดรักแม่
<laughs>
พอพี่ปุ๊บ เอากล้องหลบมันแยกเขี้ยวใส่
ครับ <laughs>
เผลอๆมันกัดหูได้ตัวไรอะ น้อยน่ะ
อืม ของทะเลคู่กับน้ำแข็ง
นั่นแหละเอาลงเลย ถุงชั้นเดียวนั่นแหละ
อันนี้คือเท่าที่คนที่ทุกคนเห็นนี่คือห้าร้อยบาทนะฮะทุกคน
เนี่ยเยอะแยะมาเนี่ยคุณ
อ่า แซลมอนปูม้านะฮะแล้วก็กุ้งสดหอยแครงนางรม
นั่นนะ
ห้าอย่างปูม้าสามตัว
อันนั้นเดี๋ยวใส่ต่างหาก นั่นน่ะ อันนี้แหละแค่นั้น แล้วเดี๋ยวมอนจะใส่ต่างหากมา
อืม เอาน้ำแข็งเพิ่มนะฮะ แช่แยกกับแซลมอน
อันนั้นน่ะ นี่ น่ะลูกก็ประกอบใส่ให้พี่ไปแล้วนะไปเสร็จแล้วลูกครบแล้ว
อ่าเสร็จแล้วทุกคน
ชุดนี้นะไว้นา
เบ็ดเสร็จแล้วห้าอย่างนะครับห้าร้อยบาทก็มีแซลมอนปูม้าทวนอีกรอบหนึ่งก็เป็นกุ้งสด
คืออะไรจ๊ะคืออะไร อันนี้น่ะยังไม่ได้
นางรมหอยแครงนะฮะปูม้าสามตัว
ไว้น่ะดูรวมตัง
แล้วก็เป็นแซลมอนด้วย
ดูรวมตังหรือยังอ่าเป็น
อ่าเสร็จแล้ว ก็โอเคครับทุกคนคลิปนี้ฟุกเองก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ช่องฟุกกันด้วยนะฮะ ใครที่อยากทานยำร้านเจเล็กฟุกจะทิ้งเบอร์โทรแนะนำไว้ให้ใต้คลิปทุกคลิปเลย
ดูก่อนนะคะ
อ่า แล้วก็
เป็นระดับสามไปแล้วเหรอ
อืม เป็นระดับสามเอาเป็นระดับสามก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปิดรายการ
โอเคค่ะ
ช่วงนี้เราโดนยื้อบ่อยนะฮะ
ได้ค่ะถ้าลูกค้าจะสั่ง
บอกเลยว่าให้ดูที่ตาแฉะนะทุกคน
น้องเมย์ ลูกชิมหน่อยไหมลูก
แม่
ฮะ
ทะเลสุกแซลมอนไข่ไข่อะไรนะคะ
อืม
ไข่แดงเค็มทะเลสุกแซลมอนไข่แดงลูกค้าถามว่าสองร้อยไหม
อ่า อ่าสองร้อยสี่สิบจ้ะ นะจ้ะหนูจับราคาไว้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวหนูดูแลให้นะคะจ้ะ
ในก็คือมอง
เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวหนู
หนูไม่รู้ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวรอได้เลยนะคะ
อืมอันนี้คือเผ็ดระดับสามนะฮะ
ลองหน่อยสิลูก
ใส่ปลาร้าไหมคะ
เพิ่มหนึ่งไหมคะแต่เดี๋ยวจะค่อยๆเผ็ดอีก อีกหน่อยนะพอไหมลูกนะพอ
พี่ชื่ออะไร
อืม
แก
แม่ขอจานใบแล้วจะจัดจานไปเสิร์ฟที่ล่ะ
พี่คะ
ค่ะสักครู่นะคะ ลูกจ๋าถ้าได้แล้วแบบนี้เดี๋ยวจะเล็กให้น้องเดินไปเสิร์ฟเลยลูก จ้ะ
อืมอันนี้เมนูเผ็ดระดับสามนี่คือเป็นเมนูอะไรฮะแม่
อ่าเนี่ยแหละอ่าปลาหมึกไข่ไข่ปลานะคะ
อืมปลาหมึกไข่ไข่ปลาหอยแครง
หอยแครง จ้ะ
เผ็ดร้านแม่ก็มีเผ็ดหลายระดับนะฮะทุกคนรายละเอียดความเผ็ดอยู่หน้าร้านเลย
จ้ะ
จะเป็นบินเหลืองๆนะฮะ หรือจะเป็นเผ็ดเผ็ดสุดยอดของที่ร้านเลยก็ได้เป็นเผ็ดรสเรียกนะฮะ
ข้าวโพด จ้ะ
เรียกที่ว่าเรียกเรียกเลยว่าจะเรียก ambulance หรือมูลนิธินะฮะ
ค่ะ
<laughs>
เรียกแน่แหละนะ จ้า จ้าโชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัยนะคะจ้า
อ๋อ เอฟ ซี เดินทางมาจากนครปฐมนะฮะ
จ้า อ่าไข่ปลาหอยแครง อืม
มาแล้ว อือหือ
นาเอาภาพมาลูก
โอ้ยทุกคนสี นึกถึงลูกค้าคนหนึ่งเลยนะแม่สบายปากลำบากนะฮะลำบากอะไรก็ต่อกันเอานะทุกคนจะมีลูกค้าคนหนึ่งที่เคยมาทานนะที่เป็นเด็กใต้แม่
เนี่ยนะ น่าไม่เอาใช่ป่ะมอง นะ
อ่า
น่า
<laughs> ลูกค้าคน
จานนี้สามร้อยบาทนะคะ
อ่าสามร้อยบาทนะฮะ
จ้ะ
หมึกไข่ไข่ปลาแล้วก็หอยแครงนะครับทุกคนนะ
จ้า นะ นายกไปได้ลูก
จุใจมาก โหนี่เผ็ดระดับสามทั้งทั้งบินเลยเหรอแม่
อันนี้ อันนี้ก็ระดับสามลูกชายเนี่ยแซลมอนนะ
โอ้โห
เนี่ยนะคะนะ
ไปเรียบร้อยเมื่อกี้นะฮะสามร้อยบาท แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนู
อยู่ๆจะมาปิดคลิปเดี๋ยวขัดใจแฟนคลับ
อ่าขัดใจไม่ได้นะฮะ
นะ
ดีนะ
ท่านใดอ่ะ
ดีนะแม่บอกว่าเป็นเผ็ดระดับสามไม่งั้นฟุกปิดแล้ว
ท่านใดอยากให้คุณฟลุ๊กถ่ายยาวๆก็ คอมเมนต์กระซิบบอกเจ๊เล็กก็ได้ถ้าพี่ฟลุ๊กจ้องจะปิดให้เจ๊เล็กดึงหูให้นะคะ
หลังๆนี่แม่ดึงบ่อยครับทุกคนพอฟุกกำลังจะปิดปุ๊บฮ่ามีบินขัดใจมาอีกแล้ว
ค่ะนะ ค่ะ บางครั้งก็ไม่ได้ดึงหู
อ่า จริงๆฟุกอยากถ่ายด้วยฮะ <laughs> เห็นแล้วมันอดใจไม่ได้
ร้อยเดียวนะคะร้อยเดียว
อ่าหนึ่งร้อยบาท เสร็จแล้วนะฮะทุกคนแซลมอนนะฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อ่าน้อยหนาไปพี่ฟู
ก็โอเค
สามร้อยกันนี้ร้อยสี่ร้อย
สำหรับวันนี้ฟุกลาไปก่อนนะครับแม่เล็กสวัสดีครับ